คลิปนี้นะคะเอาใจคนที่มีอายุมากขึ้นค่ะ และเริ่มมีปัญหาในเรื่องของผิวหย่อนคล้อยนะคะ ริ้วรอย กระจุดด่างดำนะคะ สีผิวไม่สม่ำเสมอหรือว่าผิวหมองคล้ำนะคะ ผิวแห้งหยาบกร้านค่ะ วันนี้นะคะแป้งก็มีสกินแคร์มาแนะนำนะคะ นั่นก็คือ Cellvita Advanced Repair Serum นะคะ และ Cellvita Advanced Repair Intense Cream ค่ะ ที่มาพร้อมกับเทคโนโลยี Telohya X ห้าสิบ นะคะ จะช่วยยืดอายุของเซลล์ผิวให้ดูอ่อนเยาว์ค่ะ ซึ่งมีทั้งหมด สอง ตัวนะคะ ตัวแรกตัวนี้นะคะเป็นเซรั่มค่ะ ซึมไวไม่เหนียวเหนอะหนะนะคะ แล้วก็ไม่ทิ้งคราบนะคะ จะช่วยเป็นเหมือนเกราะป้องกันนะคะ ที่ช่วยปกป้องผิวจากมลภาวะค่ะ ฟื้นฟูและบำรุงผิวอย่างล้ำลึกนะคะ ช่วยลดเลือนริ้วรอยค่ะ ทำให้ผิวดูสว่างกระจ่างใสค่ะ ตัวต่อมาคือครีมนะคะ ตัวนี้เนื้อจะเข้มข้นแต่ว่าเกลี่ยง่ายค่ะ ทาแล้วไม่หนักผิวและไม่เยิ้มเลยนะคะสำหรับตัวนี้นะคะจะช่วยกระตุ้นการสร้างคอลลาเจนค่ะ ช่วยเติมน้ำเข้าสู่เซลล์ผิวนะคะ กักเก็บความชุ่มชื้นค่ะทำให้ผิวดูนุ่มเปล่งปลั่งนะคะ สว่างกระจ่างใส พร้อมลดเลือนริ้วรอยค่ะ ใช้คู่กันดีที่สุดค่ะ เห็นผลตั้งแต่ครั้งแรกที่ใช้เลยนะคะ ใครที่สนใจก็สามารถทักแชทเข้ามาได้เลยค่ะ